We will now go to the south of Thailand to take you to uh, Yala, the southern part of Thailand, uh, to hear what have our students in the Muslim community and how uh, they overcome
ปิดเสียง
the challenge
กู
and see how นะคะ and see how we can uh, overcome that. So uh, สวัสดีค่ะครูสุเทพ
ครับ สวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับผม
นะคะ สวัสดีค่ะครูสุเทพค่ะ
ครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ
นะคะ
ผมก็ต้องขอสวัสดีนะครับคณะกรรมการนะครับ จากมูลนิธินะครับ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนครูทุกท่านนะครับในสิบประเทศนะครับตลอดจนนะครับตัวนักเรียนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ อาจารย์สนุดินนะครับ ที่ได้มอบโปรเจกต์นะครับ หรืองานดีๆนะครับ ให้กับทางคณะนะครับครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับได้มาดำเนินนะครับกิจกรรมร่วมกันในครั้งนี้นะครับโครงการอาหารเช้านะครับ ก็เป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ได้ส่งเสริมนะครับนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับที่หลากหลายนะครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมนะครับ ในเรื่องของอาหารเช้าเนี่ยนะครับ มันเป็นปัจจัยสำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ อาหารเช้านะครับ ถ้าเรามองโดยผิวเผินแล้วนะครับ อาหารเช้านะครับทุกคนต้องทานทุกคนต้องกินนะครับ แต่ถ้าเรามาศึกษานะครับในรายละเอียดดีแล้วมนุษยชาติของเราเนี่ยครับเนาะมันก็มีในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ วัตถุดิบนะครับ ที่เรามีอยู่ในชุมชนที่หลากหลายนะครับ แล้วก็อาหารเช้าก็เป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทานอาหารเช้าเนี่ยนะครับ ก็คิดว่ามันการทำงานนะครับ หรือกระบวนการที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้านะครับ ก็คงจะไม่ไหว ดังนั้นกิจกรรมในตรงนี้นะครับมันเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมนะครับ ให้กับผู้เรียนได้มีทักษะกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ครอบคลุมไปในทุกๆส่วนนะครับสำหรับวัฒนธรรมการกินนะครับ อาหารเช้านะครับของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็จะมีอาหารนะครับในการรับประทานที่หลากหลายด้วยกันนะครับโดยเฉพาะข้าวยำนะครับ ข้าวยำเนี่ยนะครับยำไรนะก็เป็นก็เป็นวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งนะครับของชุมชนนะครับ ซึ่งจะมีซึ่งจะมีลักษณะของการทำนะครับ หรือกระบวนการต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีพวกผักนะครับ มีน้ำบูดูมีจะได้ โปรตีนนะครับจากกุ้งจากปลานะครับอันนี้ก็เป็นเป็นในเรื่องของรูปแบบของ ข้าวยำนะครับต่อไปครับก็จะเป็นในเรื่องของซอและพริกหยวกนะครับอันนี้ก็จะนำพริกนะครับที่เป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนนะครับเรามาทำเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับโดยการนำเอา พริกนะครับที่มีมากมายนะครับอยู่ในในสวนนะครับเราก็มา ทำเครื่องนะครับแล้วก็ผสมแล้วก็มานึ่งนะครับแล้วก็รับประทานกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในเรื่องของนาซิดาแกนะครับนาซิดาแกนะครับก็จะนำข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าเนี่ยนะครับมาหุงรวมกัน นะครับแล้วก็จะทานด้วยพวก แกงคั่วนะครับหรือแกงกะทินะครับก็จะเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของนาซิดาแกนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในเรื่องของโรยะนะครับโรยะนี่นะครับก็จะเป็นในเรื่องของคนที่ชอบกินเป็นเส้นๆนะครับก็จะนำ ในเรื่องของ เส้นหมี่นะครับแล้วก็มา คล้ายๆกับถ้าเป็นอาหารไทยนะครับก็เป็นเรียกว่าเท้าคั่วนะครับเท้าคั่วนะครับก็จะมาคลุกเคล้านะครับกับเครื่องน้ำจิ้มนะครับซึ่งเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในเรื่องของโรตีโรตีปาแยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการหมักแป้งนะครับแล้วก็ จะเอาไส้นะครับใส่เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็จะนำมารับประทานนะครับกับน้ำจิ้มนะครับโดยจะมีกระบวนการย่างนะครับหรือว่านึ่งก็ได้นะครับแต่ทางน้ำจิ้มอันนี้ก็เป็นเป็น วัฒนธรรมการกินนะครับอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ในเรื่องของโรตีมัตตบะนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นที่นิยมชมชอบนะครับของ พี่น้องนะครับชาวมุสลิมนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับเวลาประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำเป็นโรตีมัตตบะนะครับไส้ข้างในเนี่ยนะครับก็จะมีความหลากหลายในหลายๆเรื่องนะครับจะมีไส้เค็มไส้หวานไส้ถั่วนะครับก็มีมากมายนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในเรื่องของ ไก่กอและนะครับแล้วไก่กอและก็เอาเนื้อไก่นี่นะครับน้องมาหมักกับเครื่องนะครับหลังจากนั้นก็จะนำไปปิ้งนะครับไปย่างนะครับก็จะนำมาทานนะครับเป็นอาหารเช้าได้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ในเรื่องของละเซนะครับละเซก็จะเป็นวิถีชีวิตอีกส่วนหนึ่งนะครับคือคล้ายๆกับลักษณะของขนมจีนนะครับแต่ละเซเนี่ยนะครับก็จะนำข้าวสุกนะครับมาบดนะครับให้มันละเอียดนะครับแล้วก็มาทำให้เป็นแผ่นๆนะครับ แล้วก็มารับประทานกับเครื่องแกงกะทินะครับแกงกะทิเนาะอันนี้ก็เป็นละเซนะครับก็เป็นอาหาร ตามหลักนะครับของของภาคใต้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะดำเนินการในเรื่องของ กลือโป๊ะนะครับอันนี้ก็เป็นข้าวเกรียบนะครับก็เป็นอาหารอาหารเช้านะครับ นอกจากที่ผมได้ได้ได้กล่าวไปทั้งหมดแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนบ้านคลองน้ำใสของเรานะครับก็ได้ดำเนินการนะครับให้กับนักเรียนนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้นะครับสู่วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเราก็มีการเสริมในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับดังนั้นในเมื่อโครงการนะครับอาหารเช้าเข้ามามีส่วนร่วมในตรงนี้นะครับซึ่งในตัวของกระผมเนี่ยนะครับก็ ดำเนินการนะครับโดยการวิเคราะห์นะครับ ในรายละเอียดความน่าจะเป็นนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่นะครับของโรงเรียนบ้านคลองน้ำใสของเราเนี่ยครับก็จะมีในเรื่องของกล้วยนะครับกล้วยปกติแล้วนะครับถ้าเราไม่ได้นำมาเพิ่มมูลค่านะครับราคาก็ จะไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเรามาดำเนินการนะครับในเรื่องของการแปรสภาพนะครับจากกล้วยธรรมดานะครับมาทำเป็น ข้าวต้มมัดนะครับก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับให้กับผู้เรียนนะครับซึ่งในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เราต้องอาศัยนะครับ กระบวนการครับในหลายๆกระบวนการนะครับตั้งแต่ คณะครูนะครับนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอาหารฝ่ายเทคโนโลยีนะครับฝ่ายภาษาฝ่ายฝ่ายไอทีนะครับตลอดจนคณะผู้บริหารนะครับเพื่อที่จะมาดำเนินการนะครับให้นักเรียนนะครับได้เกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ นะครับในเรื่องต่างๆนะครับเช่นในเรื่องของการใช้เวลาว่างนะครับไอการใช้ เวลาเรียนนอกห้องเรียนนะครับจะนักเรียนก็จะมีความสนุกสนานนะครับจากการมีการทักษะมีการฝึกมีการปฏิบัตินะครับมีการทดลองทำ นะครับมีการประมาณการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับว่าในการทำข้าวต้มมัดนี่นะครับมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับเป็นส่วนประกอบตลอดจนนะครับในเรื่องของการตวงวัดนะครับการใส่น้ำตาลการใส่เกลือการผสมกะทินะครับการ ตวงข้าวเหนียวนะครับการปริมาณกล้วยต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้เป็นกระบวนการที่นักเรียนเรียนแล้วนะครับเกิดการสนุกมากนะครับ ในส่วนที่สองครับการนำเทคโนโลยีนะครับมาใช้ในเรื่องของการศึกษานะครับจากโครงการอาหารเช้าเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับเราจะมีกระบวนการในเรื่องของการใช้วิดีโอการใช้ Facebook นะครับการใช้ระบบ ไลน์ นะครับทำให้นักเรียนนะครับเกิดการสนุกสนานนะครับแล้วก็ มาใช้ ในทางที่ถูกต้องได้มากยิ่งขึ้นได้มากยิ่งขึ้นนะครับตลอดจนในเรื่องของเรื่องของการเป็นทีมทีมนะครับการรู้จักรู้จักเพื่อนต่างแดนนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ที่สุดยอดมากและก็เยี่ยมมากนะครับ จากการดำเนินกิจกรรมเนี่ยนะครับซึ่งในตัวของผมนะครับก็ไม่ได้ดำเนินการเพียงเพียงฝ่ายเดียวนะครับนอกจากตัวผมแล้วนะครับก็จะมีเพื่อนครูอีกหลายๆท่านนะครับแต่เนื่องจากนะครับมันไม่สามารถที่จะนำมานะครับเพื่อที่จะ ผ่านกระบวนการในตรงนี้ได้นะครับผมก็ได้เรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์บุษรินทร์ รีสอีนะครับซึ่งท่านมีความชำนาญนะครับแล้วก็เป็นครูเอกภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าในรายละเอียดนะครับให้กับ ผู้รับชมนะครับได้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 รับทราบในครั้งนี้ด้วยนะครับขอเชิญอาจารย์บุษรินทร์ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับคุณครูสุเทพ Okay. Uh, good afternoon, everyone. Uh, let me introduce myself. Uh, my name is Busarin Risai.
ค่ะ ก็เดี๋ยว คุณครูบุษรินนะ คะ คุณบุษริน
Uh, I am a teacher uh, from Ban Klong Nam Sai School, Thailand.
เรสอิ ค่ะก็ สอนอยู่ที่ โรงเรียนบ้านคลองน้ำใสค่ะ
Uh, due to I can speak a little English
ก็เนื่องจากพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยนะคะ
and Malay,
แล้วก็พูดภาษามาเลได้
so uh, Mister Suthep asked me to be
ด้วยค่ะก็ครูสุเทพก็เลยให้ มาช่วยค่ะ
uh, his uh, assistant
เป็น เป็นผู้ ช่วยนะคะในโครงการ
uh, for this project and
เอฟ เอ บี เนี่ยแหละค่ะโครงการอาหารเช้าเนี่ยนะคะ
coordinate with uh, Mister Zainuddin, the organizer of
แล้วก็ ประสานงาน กับคุณครูส
uh, this project from Malaysia.
นุดินค่ะ
Uh, what I have done uh, for this uh, project, uh,
ก็ที่ช่วยในโครงการนี้นะคะ
I am responsible for uh, providing the ingredients uh, for cooking the breakfast
ก็จะช่วยหาพวกวัตถุดิบค่ะในการทำอาหารเช้านะคะ
and supervise the student,
แล้วก็คอยดูแลค่ะเวลานักเรียนเขาทำเอ่อช่วยกันเขียนขั้นตอนนะคะว่าทำอย่างไร
uh, write the script, uh, how to make the breakfast, and make and edit the video,
แล้วก็ช่วย edit เอ่อช่วยตัดต่อวิดีโอนะคะ
uh, show how to make the breakfast, and
ช่วยน้องๆด้วยค่ะ
uh, introduce uh, what uh, technology device and
แล้วก็พูดถึงว่าใช้เทคโนโลยีอะไรได้บ้าง
application uh, that need for this project.
ใช้แอปไหนได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยสอนนะคะ
So uh, after join this project, uh,
หลังที่เข้าร่วม โครงการนี้
we, we found that uh, cooking is not something so hard or
ค่ะ เอ่อเราก็พบว่าจริงๆแล้วทำ
something too difficult for us.
อาหารมันก็ไม่ได้ ยากเกินไปนะคะ
Uh, I saw
ก็ทำได้
the student had fun uh,
อยู่ค่ะ เด็กก็สนุกค่ะ
cooking the breakfast.
สนุกนะคะในการหัดทำค่ะ
And uh, this project uh, has trained a lot uh, my student,
ก็โครงการนี้ก็
uh, has trained uh, how to be more self-confident to
สอนให้ เด็กนักเรียนเนี่ย ค่ะ มีทักษะเพิ่มอย่างน้อยที่สุด
uh, speak, uh,
ก็คือมีความ
to connect with friends from another, from other countries.
มั่นใจอะค่ะ เอ่อ ว่าจะพูดภาษาอังกฤษเนี่ยพูด อย่างไรนะคะเชื่อมต่อกับคนอื่นเนี่ยค่ะ
And from this, uh,
จะคุยกันยังไงดี
uh, from this uh, project, the student uh, learn, learn more about uh, technology device and how to use it.
แล้ว ก็เรียน รู้การใช้เครื่อง มือค่ะใช้อุปกรณ์ต่างๆ
Uh, and I think this is, uh,
ใช้ แอปต่าง
I do hope that it's very useful
ๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์
uh, for the student in their future life.
กับนักเรียนต่อไปใน อนาคตนะคะ
Thank you.
ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ
Thank you very much, uh, uh, Mister Busarin นะคะ Thank you, ครู Busarin, uh, for that's a very good point that you mentioned, uh, that you helped your students. I think we have a student from Yala from บ้านคลองน้ำใส
ก็ ดีใจนะคะที่คุณครูได้พูดถึง
ฟีล่า
จุดที่คุณครูได้ช่วยค่ะ เดี๋ยวน้องบีละค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฟีล่า
น้องบีล่าค่ะ ฟีล่าใช่ไหมคะ ขอโทษทีไม่รู้พี่พูดชื่อถูกหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ เปิดไมค์ด้วยจ้าฟีล่า แนะนำตัวเลยค่ะ Please introduce yourself.
Good afternoon. My name is Nurul Nafila Wali.
ค่ะน้อง นานาโรราฟีล่านะ
I study at Ban Klong Nam Sai School.
คะ เรียน อยู่ที่โรงเรียนบ้านคลองน้ำใสค่ะ
I'm from Thailand.
มาจากประเทศไทยนะคะ พูดภาษาอังกฤษเองเลยค่ะ
อ่าฟีล่าฟีล่าอ่าตอนร่วมกิจกรรมฟีล่าทำอะไรบ้างคะ What did you do when you uh, joined the activity?
ทำอาหาร
I cooked
What kind of uh, what kind of cooking?
เออ sorry
What what did you cook? ทำอะไรคะ
ทำอาหารอะไรจ๊ะ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดค่ะ
อ๋อ
Oh, what did you like most? ครูบุษรินช่วยด้วย What do you like most?
ชอบอะไรที่สุดคะในตอนเรียนนะคะในตอนทำกิจกรรมเนี้ยชอบส่วนไหนที่สุด
ฟิลา
วิล่า
ค่ะ
ชอบตรงไหนคะ Okay, she's excited นะคะ Vila must be excited. She's uh, from uh, มัธยม one from มัธยม one from บ้านคลองน้ำใส
น้องอยู่มหนึ่งนะคะ
Uh, this is the first time that she's online with everyone um,
ยังอาจจะยังตื่น กล้องอยู่นะคะ เพราะว่าสมาชิกมา
from Southeast Asia.
เยอะเลยนะคะ
So uh, why, Fila, uh, which part do you like most in the program?
ฟิล่าชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุดคะตอนที่เรียนออนไลน์อันเนี้ยค่ะในกิจกรรมอันเนี้ยชอบทำอะไรที่สุด
ครูบุษรินช่วย uh, can Mister Busarin, can you also help Fila? I think she's I might have accidentally turned the camera off instead of the microphone.
รู้สึกน้องอาจจะมือไปโดนกล้องนะคะ
ฟิลา ฮัลโหลฟินาฟินาฟิลานาฟิลาได้ยินไหมนาฟิลา
ได้ยินค่ะ
น้องนาฟิล่าเล่าให้พี่ๆฟังหน่อยค่ะตอนทำกิจกรรมเนี้ยชอบอะไรมากที่สุดชอบตอนไหนมากที่สุด
นาฟิลาครับนาฟิลาครับ
ระหว่างที่
นาฟิลาครับอ่าสิ่งสิ่งที่ลูกได้นะครับจากการดำเนินกิจกรรมนะครับคือคือลูกได้ดำเนินการอย่างไรบ้างครับผมผม
ผลการที่หนูได้เข้าร่วมโครงการอาหารเช้า หนูได้ทักษะความรู้มากมายเลยค่ะ การได้รับความรู้ถึงอาหารเช้าของกลุ่มเพื่อนๆในสิบประเทศ ที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการถึงขั้นตอนในการทำ ทำให้หนูเกิดความภาคภูมิใจที่ได้เรียนรู้ ได้รู้จักเพื่อนๆในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน และยังได้นำอาหารเช้าของประเทศลาวคือการทำข้าวต้มปลา มาศึกษาและทดลองทำ ลองชิมอร่อยมากๆค่ะ และอีกอย่างหนูยังได้เรียนรู้ได้ติดต่อพูดคุยกับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดี และยังเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในการ เพื่อการสื่อสารในเรื่องการใช้ระบบไอทีเพื่อการสื่อสารแลกเปลี่ยน และได้ติดต่อพูดคุยกับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดี มีการเขียนบทถึงขั้นตอนการทำเป็นภาษาอังกฤษ อีกอย่างได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมการกินของแต่ละประเทศด้วยค่ะ สุดท้ายนี้หนูขอขอบคุณทางคณะกรรมการมูลนิธิ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรมหาจักรีที่ให้โอกาสหนูร่วมกิจกรรมอาหารเช้าในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เก่งมากเลยค่ะ Fila very good. Thank you very much. So I think uh, we also have two students uh, that joined the project in the video. If the team can uh, turn uh, show the video of two students who also joined, uh, they make a very good cooking uh, lesson. So uh, let's show the video of Thai two Thai students from บ้านคลองน้ำใสค่ะ
สวัสดีค่ะ My name is Nur Hudama. My name is Arini Yusof. We are from Ban Klong Nam Sai School, Thailand. In this video, we are going to show you how to cook rice porridge with fish, the breakfast from Laos. Let's go to the ingredient first. What we have here: Fish, rice, chicken, garlic, onion, ginger, coriander, pepper, salt, egg, green onion, soy sauce, cooking oil.
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนั้นก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ จะเห็นเด็กนักเรียนสองคนนะคะ อันนี้ก็คือ uh, the other two students are the one who also uh, joined
ค่ะก็ในวิดีโอนะคะก็จะเห็นน้องนักเรียนสองคนค่ะที่ร่วมกิจกรรมค่ะ ที่คุณครูสนุดินได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
Local context, but the student can also join.
แล้วก็ จริงๆแล้วเนื้อหา เนี่ยค่ะ
Again, it's not about cooking or making a rice soup,
ก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะมันอาจจะเป็น
but it's all about problem solving and it's all about uh,
การ กระบวนการเรียนรู้การแก้ปัญหานะคะ
thinking and planning.
การคิดการวางแผนล่วง
And
หน้านะคะ
from Mister Suthep and
เราไม่ได้เน้นว่าน้องจะต้องทำอันนี้
Thailand experience,
เป็นทำเก่งนะคะจะต้องทำข้าวต้มอะไรแบบนี้ได้นะคะ
they're very useful and very
แต่ว่าก็จะให้น้องหัดแก้
improvised
ปัญหานะคะ
in a way that
แล้ว ก็
you can see Mister Suthep starting out with his project on
หา แนวทางหาทางออกนะ คะ
sustainable or sufficiency economy
แล้วก็อย่างที่ครูสุเทพเล่าให้ฟัง อะค่ะก็จะมี
in his school, which is common in every school
การผนวก แง่มุมเรื่อง เรื่องเอ่อ
uh, in Thailand, but Mister Suthep makes a very good
การ พอเพียงนะคะ ความพอเพียงเข้าไปด้วยนะคะ
sufficiency economy uh, activity นะคะเอ่อ
เพื่อจะใช้วัตถุดิบที่ในท้องถิ่นนะคะ
คุณครูเปิดกล้อง ค่ะเอ่อ Mister Busarin can turn your microphone on, uh, picture on, and Fila can also uh, ฟีล่าเปิดกล้องด้วยก็ได้จ้ะลูกนะคะ
ฟีล่าเปิดกล้องได้ไหมคะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
เหมือนจะเขิน
So the Thai experience have very good examples
ค่ะจาก ของประเทศไทยเนี่ยค่ะ
and
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ
meaning takeaway that I have from this context.
ซึ่งก็คิดว่าเรื่องที่ได้เรียนรู้หลักนะคะ
Far away Yala,
จากประเทศไทยก็คือว่า
his school is near the border of Malaysia, a very remote area.
ประเทศ จังหวัดยะลาเนี่ยค่ะ อยู่ใกล้กับมาเลเซียนะคะ
Poor of lack of communication.
แล้วก็อยู่ใน
Internet connection is not good, but
พื้นที่ ที่เป็นสวนยาง ด้วยใช่ไหมคะ
try to find ways to overcome it.
แล้วก็ตัว
But his key message is that one,
อินเทอร์เน็ตก็อาจจะไม่ได้แรงไม่ได้เสถียรมาก แต่ว่าเราก็
the takeaway is teamwork.
พยายามจะปรับนะคะ อันแรกที่สำคัญก็คือจะต้อง
Uh, in order to develop a project like this,
ทำงานเป็นทีมนะคะ ว่าถ้า
for many Thai teachers, they cannot do it alone.
ทำ โครงการแบบอย่างเงี้ ยค่ะ ทำคนเดียวไม่ได้นะคะ
Teamwork is important. As you can see, we bring in his colleague,
ดังนั้นจะ ต้องมีสมาชิกนะคะแล้ว
Mister Busarin, to come and help each other.
ก็ มีครูบุษรินเนี่ยค่ะมา
Work on everyone is teamwork.
ช่วยด้วยนะคะ ดัง นั้นอย่าคิดนะคะว่าโอ๊ยเราทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งใครไม่จริงนะ
Point number two is that of
คะ ก็พยายามจะ
learning outside the classroom,
หาแนวทางหาแนวร่วมนะคะ
the Ministry of Education promote
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า การเรียนรู้เนี่ยอยู่นอก
students to work outside the classroom.
ห้องเรียนได้ด้วยนะคะ
This is a good example of practice
ทางกระทรวงศึกษาเนี่ยค่ะพยายามจะส่งเสริมกิจกรรมนอกหลักสูตรนะคะการเรียนรู้นอก
outside the classroom. เพิ่มเวลานอกโรงเรียน outside classroom activity.
ค่ะ เพิ่มเพิ่ม เวลารู้ใช่
And then the third point is
ไหมคะนอกกิจกรรมนอกห้อง
Mister Suthep rightly said that
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
he noticed the students
แล้วก็อย่างที่ครูสุเทพบอกก็คือว่า
gain a lot of confidence and skill
เด็กก็มี
from participating in this activity.
ความเชื่อมั่น มากขึ้นนะคะ ก็มีความมั่นใจมากขึ้นใน
So um, let me ask the last question from three of you.
การร่วมกิจกรรมนะคะ ดัง นั้นเดี๋ยว ถามสามท่านเลยค่ะ
ขอถามคำถามสามคนนะคะว่า um, for let's start with uh, Fila first นะคะถามฟีล่านะคะ
เดี๋ยวถามน้องฟิล่าก่อนค่ะ
If you want to tell other students
ถ้าจะเล่าให้ เพื่อนๆฟังนะ
to join the activity, what would you tell them?
คะ จะชวนให้เพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมเนี่ยจะบอกยังไงคะ
ฟีล่าจะบอกเพื่อนๆว่ายังไงคะ
ชวนให้เพื่อนมาร่วมกิจกรรมจะชวนเพื่อนยังไงคะ อะไรเป็นจุดเด่น อะไรที่เรา รู้สึกว่าสนุกดี
When she's thinking, she's Fila?
ฟิล่าอยากชวนเพื่อนมาร่วมกิจกรรมที่เราทำไปยังไงบ้าง ฟิล่าจ๋าถ้า
Okay,
หนู
so if Fila will come back to us with the question, let's
<laughs> สงสัยจะยังเขิน เดี๋ยวรอน้องก่อนแล้วกันนะคะ
ask Mister Suthep and Mister Busarin first.
งั้น ถามคุณครูสุเทพกับคุณครูบุษริ
Um,
น นะคะ
if you have to tell the other teachers join this project, other teacher in Thailand, we have many teachers in Thailand joining us.
ถ้าจะไปชวน เพื่อนครูให้มา ร่วมกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ จะชวนว่ายังไงดีคะ จะอะไรเป็นจุดเด่นอะไร
Um, what would you tell them?
เป็น
What is the project
อืม
will help them in the teaching and learning process, particularly this time during COVID pandemic,
เป็น เรื่องที่จะเป็น ประโยชน์ ในการเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ โดย เฉพาะอย่างช่วงโควิดเนี่ยค่ะ
school are still closed?
โรงเรียนปิด เราจะชวนเพื่อนเข้ามาร่วมยังไงดีคะ
เทพค่ะ
เชิญค่ะ
บอกให้เพื่อนครูดีค่ะ
ครับก็สำหรับในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับ ความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการรักษาตัวนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับทำหน้าที่นะครับของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสถานการณ์นะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็คิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ นะครับดังนั้นทุกคนถ้าได้รู้จักหน้าที่ของตัวเองนะครับไม่ว่าจะกระบวนการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนหรือการทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ทุกคนทำดีที่สุดนะครับปฏิบัติในในในตรงนี้ครับก็ขอฝากขอฝากทุกคนไว้ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะครูบุษรินล่ะคะ อยากจะให้เพื่อนครูจอเอ่อ what would you like to tell your friends teacher here in joining this activity like this? What would be what would be your recommendation?
Oh, okay. I think this is a good project. Uh, if possible,
ค่ะโครงการแบบนี้ค่ะ ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ครูอื่น
The teacher uh, in Thailand have opportunity to
ๆใน ประเทศไทยเนี่ยค่ะมีโอกาส
enjoy to
ในการ
to take part such uh, such uh,
ได้เข้าร่วมได้ได้มา สนุก ร่วมกันค่ะ
project like this.
อย่าอย่าคิดว่ามันเป็นงานเพิ่ม
Uh, this uh, can teach a lot, can teach our students a lot.
ให้คิดว่ามัน เป็น แนวทางที่ เราทำได้ค่ะ การเรียนการสอนมันจัดได้หลายรูปแบบอะค่ะ
Our students uh, can
แล้วก็อย่าคิด
have
ว่าการจัดการเรียนการสอนจะต้องอยู่ในห้องเรียนเป็นการสอนแบบเดิมๆอะเรียนนอกห้องมันก็เรียนได้
a real experience outside the classroom, can
เรียน ที่ไหนก็เรียนได้นะคะ
speak uh, with friends
เอ่อ
abroad.
เด็กก็คอนเน็กการใช้เน็ตไปเจอเพื่อนที่อื่นด้วยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
Great. Thank you very much, Mister Busarin นะคะ
เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ
Thanks to the team of Thailand.
ค่ะ ขอบคุณครูบุษรินค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณ ทีมประเทศไทยด้วยค่ะ
Thank you very much.